บ้านสวย แม้น
เนี่ยเจ๊มีเหล็กประตูน่ะเจ๊เอาเฮ็ดแพลงน่ะ
แพใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นชิงช้าหย่อนขาก็ได้ไอ้
เห็นนี่เด้อ
แล้วนี่ต้นอย่างไรเจ๊โอ้นี่ต้นลำไยแล้วน่ะ
อันนี้ลำไย
แม่ดูต้นลำไย ซันชายดูสิน่ะโอ้ซันนี่ดู
ยาง100 ปีเลยได้เจ๊ว่าเป็นร้อยๆ
แมนแมนครับ แล้วตกลงของเจ๊อีไปอยุใส่หลายกว่ากันน่ะ
อยู่นี่ร้อนไปสิไปยุ่งเลยนะ
เอาแล้วนั่นล่ะปิดไว้เป็นบ้านตากอากาศ
ไผอยู่ใส่
อยู่บ้านโน้นไส้คำอ่ะ
เก็บของอยู่ไว้สิเอาให้แดอองคันแดอองมีหม่องอยู่เจ๊บองไปอยู่
เอาเออหันหลับไปลงทุนซื้ออีหยังซื้อที่สร้างบ้านอยู่
โอ้ยไปลงทุนหยัง
โอ้ที่สวยมากเลยเนาะเจ๊เนาะอืม
เย็นบ่
แมน
เจ๊ว่าบรรยากาศดี เนี่ยเดี๋ยวเจ๊เฮ็ดท่าน้ำลงเนี่ยมันเฮ็ดไปเรื่อยๆหัวก็แล้วบ่แล้วดีเด้อน่ะ
ครับแมน ได้ต้นไม้ใหญ่กินเลยเนาะเจ๊เนาะ ดูน้องสิ
เดี๋ยวจะทำแพมาลงแพนะคะ ทำแพแล้วก็ทำสะดุ้ง